คนเกิดปีชวดนะครับในวิชาเลขเจ็ดตัวนะครับ ก็นะครับก็จะมีนะฮะดาวอาทิตย์นะครับเป็นมรณะนะครับ คนเกิดปีชวดนะครับ ก็จะเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับ ไม่คิดว่านะฮะสิ่งนั้นที่ทำจะถูกหรือผิดนะครับ ขอเพียงให้ได้มาเป็นของตัวเองนะครับ และพรรคพวกเท่านั้นก็เป็นพอใจนะครับ ระแวงภัยนะฮะที่ตื่นกลัวนะครับสำหรับคนที่เกิด ปีชวดนะครับ ส่วนนะฮะมีเขาเรียกว่ามีดาวอาทิตย์เป็นมรณะนะครับ คนเกิดปีชวดนะครับ ในวิชาเลขเจ็ดตัวนะครับฐานปีนะครับ ส่วนปีมะแมเนี่ยนะครับ ปีมะแมเนี่ยก็คือแปดนะก็คือปีก็คือเลขปีแปดนะครับ นับจากอาชวดนะฮะฉลูขานเถาะนะครับมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอละกาจอกุลนะครับอ่าปีมะแมคือปีแปดนะครับ ปีแปดตามวิชาเลขเจ็ดตัวนั่นคือเกินเจ็ดลบเจ็ดนะฮะก็เหลือหนึ่งนะครับ ก็อ่าก็คือคนเกิดเมียแมนี่ก็มีดาวที่เป็นมรณะเหมือนกันนะครับ ก็นะเขาบอกว่าจะรอคอยนะครับ และสอดแสวงหาผู้ช่วยเหลือนะครับ ในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ค่อยจะลงมือทำการสิ่งใดนะฮะโดยพละการนะครับยอม ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและไม่ดีนะครับ ที่ผู้คนหยิบยื่นให้นะครับ คบค้าสมาคมกับชนได้ทุกชนชั้นวรรณะนะครับ ผู้ที่เกิดทั้งสองปีนี้นะครับ ก็คือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะปีชวดนะครับ แล้วก็ปีมะแม่นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือก็คือมีดาวอาทิตย์เป็นมรณะนะครับ ก็ต้องให้ระวังนะครับจะเจ็บป่วยในเรื่องของที่เกี่ยวกับโรคสายตานะครับโรคหัวใจนะกระดูกสันหลังนะความดันโลหิตนะครับโรคเลือดนะครับแพ้แสงแดดนะครับขาดความอบอุ่นนะครับ รับราชการน่าจะไม่ถึงที่สุดนะฮะต้องลาออกก่อนครบอายุราชการนะครับ มีศัตรูเป็นผู้มีอำนาจเหนือกว่านะครับชอบการคาดเดานะครับ ไม่ชอบการตามไปดูของจริงหรือพิสูจน์ค้นคว้านะครับทำงานด้วยความมุมานะนะครับ และรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเพื่อนร่วมงาน นะครับ ก็นะครับตาม หลักวิชานะครับ เลขเจ็ดตัวนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์นะฮะฐานปีนะฮะเป็นมรณะนะครับ ก็คือปีชวดนะครับรวมถึงปีมะแม่ด้วยนะครับ ก็คือปีมะแม่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าปีแปดนะปีแปดลบเจ็ดนะเกินเจ็ดลบหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของ อ่าปี มะแม่ นะครับ ก็ จะได้หลีกเลี่ยงไว้นะครับสำหรับนะครับ ก็ในเรื่องของการเสียชื่อเสียงด้วยนะครับสำหรับดาวอาทิตย์เป็นมรณะ